สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้นะคะ วันนี้เป็นวันที่เก้าวันจันทร์เด้อค่ะเด้อสองทุ่มครึ่งคืนนี้ลาวพัฒนาจะออกจะมาสรุปแปดเซียนดังที่ให้มาเนาะ ของ ลุงส่งแตกบนล่างเด้อพ่อแม่พี่น้องลงคลิปให้แล้วเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามชมวันนี้มาไปพร้อมๆกัน ไปเบิ่งแนวทางของแปดเซียนดังว่าจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหม แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ แปดเซียนดังแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะ แล้วก็จะเปิดตัวเซียนใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเปิดตัวเซียนใหม่รอติดตามชมไปพร้อมๆกันว่าจะเป็นของใครเนาะค่ะ เอาเลขทุกตัวให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดแล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ ทุกๆทท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ดีๆให้กับมาดามเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ไปดูตัวเลขแนวทางด้วยกันเลยค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของลุงส่งนะคะ ของลุงส่งลงคลิปให้แล้วเนาะเข้าไปทั้งบนและล่าง แตกบนล่างพ่อแม่พี่น้อง มีใครได้ตามลุงส่งไหมเนาะวันนี้จับตามองเด้อมี เอฟ ซี เขามาคอมเมนต์ว่า โอ้ยตามย่ามตามบ่เข้าย่ามบ่ ย่ามเข้าบ่ได้ตามมาดามเอ้ยว่าซั่นวันนี้จับตามองเด้อจับตามองค่ะ วันนี้จับตามองว่าของลุงส่งจะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูคลิปเดี่ยวเนาะมาดามลงคลิปให้แล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อของลุงส่งลงตั้งแต่ตองวดนะคะ เพราะว่าลุงส่งให้มาก็รีบลงให้ เอฟ ซี เลยเพราะว่าเข้าไปทั้งบนและล่างแตกบนล่างมื้อนี้จะแตกบนล่างมัวมาจับตามอง ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะอ่ะเข้ามาจับตามองว่าลุงส่งจะเข้าจะปังต่องวดอีกไหมเนาะ ลุงส่งให้มางวดวันที่เก้าคือวันนี้เนาะสองทุ่มครึ่งรูดลาวพัฒนาสี่กับหนึ่ง เลขวินเพิ่นก็จะมีสองมีหกมีสามเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองตัวหกหาง สองสี่สี่หก สี่สาม หนึ่งสองหกหนึ่งหนึ่งสาม สามตัวสามหางเน้นทุกหางเด้อพ่อแม่พี่น้อง แปดสองสี่ สองสี่หกสองสองสี่นะคะสองตัวเน้นสี่หางสองสี่ สี่หก หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหกหนึ่งเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งนะคะ แล้วไปต่อเป็นของใคร มื้อนี้สิมีเปิดเซียนใหม่หลายคนเด้อพ่อแม่พี่น้องรอติดตามชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อ รอติดตามชมไปด้วยกันนะคะ ว่าจะมีของเซียนใหม่ๆมา ว่างทางช่องของมาดามเปิดตัวใหม่เนาะค่ะเนาะ อ่ะกราบขอบบุญขอบคุณเซียนเซียนที่ไว้วางใจอยากให้มาว่างทางช่องของมาดามเนาะค่ะเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของ หลวงพี่แขกนะคะ ของหลวงพี่แขกเข้าไปตัวรูดนะคะ เข้าไปที่หกจับคู่เฉียดมากๆจับคู่สอง หกออกสามหกพ่อแม่พี่น้อง วันนี้เป็นวันใหม่ ตามใหม่ ว่าจะเข้าจะปังไหมแล้วกาเลขวิ่นเพิ่นมาน้ำกันกอดข้อกันมาหกกับสามเนาะเอาวันนี้ไปใหม่นะคะ ของหลวงพี่แขกให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สามกับศูนย์เลขวินก็จะมีเจ็ด มีสามมีศูนย์มีแปดมีหนึ่งนะคะ สองตัวหกหางเจ็ดสามศูนย์แปดศูนย์สาม หนึ่งสามหนึ่งแปดเจ็ดแปดเด้อค่ะ สามตัวสามหาง สามศูนย์แปดเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดศูนย์สาม สองตัวเน้นสามหาง เจ็ดสามศูนย์แปดศูนย์สามเด้อค่ะ สามตัวเน้นหางเดียว สามศูนย์แปดนะคะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ หลวงพี่แขกเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณหลวงพี่แขกนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของอสุพรรณเมื่อนี้เขียนถูกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็อ่านถูกแล้ว อ่านอสุพรรณไปได้ก็ยัง เขียนอสุพรรณไปเขียนอสุวรรณเสย ของอสุพรรณงวดที่ผ่านมาหลุดเนาะค่ะเนาะ เข้ามาสามงวดติดๆมาหลุดได้จังใดล่ะอสุพรรณ ห่วยมาดามเจ้าคือถามคักแท้ติเจ้าคือถามบู้แท้ติ ไผสิอยากให้หลุดเนาะว่าติ มันหลุดสิเฮ็ดจังใดล่ะติ เอาใหม่แล้วเนาะมันหลุดแล้วเข้าสามงวดติดๆแหมพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ งวดหนึ่งงวดแล้วก็สองงวด แล้วก็สามงวด มันหลุดงวดที่ผ่านมาแบบกระจุยเลยหลุดแบบกระจุยแบบไม่มาเลยทั้งตัวรูดเนาะ วันนี้วันใหม่เอาใหม่ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอสุพรรณที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะอสุพรรณให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ หนึ่งกับเก้าสองตัวหกหาง หนึ่งห้าหนึ่งสี่หนึ่งหก เจ็ดเก้าหกเก้าแปดเก้าเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งหกหกโอ้หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าโอ้ยเว้าคักเนาะเจ้า สามตัวสามหาง สองเก้าหก หกหนึ่งสี่ ศูนย์เจ็ดเก้า สี่ตัวหางเดียวโคโลพ่อแม่พี่น้อง หนึ่งหกเก้าแปดนะคะ สองตัวเน้นสามหาง หนึ่งสี่หนึ่งหก หกเก้า สามตัวเน้นหางเดียวเด้อพ่อแม่พี่น้อง สองหกเก้าโอ้ยย่านอ่านบ่ถือก็เลยสโลว์โปรโมชั่นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ต้องกราบขอโทษขออภัยกันบ่ต่อเนื่องเนาะ ย่านอ่านของเพิ่นบ่ถือและสโลว์โปรโมชั่นอยู่ข้อยละฟังยากนี่มาดามเจ้านี่ก็ได้ติโอ้ยอดสาฟังไปนำกันพ่อแม่พี่น้องเนาะหาได้ไปลาวพัฒนามื้อนี้จี้เข้าเด้อดังไฟกองใหญ่ๆแล้วก็จี้เข้าฟังลาวพัฒนาเด้อ ช่วงสองทุ่มครึ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อว่าของผู้ใดสิเข้ามื้อนี้เอาเอามาไปนำกันของปู่โคราชนี่ก็บ่ธรรมดาเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของปู่โคราชนี่ มีทั้งศูนย์ทั้งเก้าก็บ่เอามานำกัน เข้าไปที่หกนะตัวรูดนะคะของปู่โคราชใครเป็นแฟนคลับวันนี้จับตามอง ปู่โคราชให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้หกกับเจ็ดสองตัวเก้าหาง หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง เจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง แปดเก้าแปดศูนย์แปดหนึ่ง สองตัวเน้นสามหาง รูดที่หกเน้นที่หก หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเด้อค่ะตัวเน้นตัวจอเนาะเอาวงกลมพ่อแม่พี่น้องวงกลมไว้ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่เด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆอ่ะทีนี้ใครเป็นแฟนคลับของปู่ศูนย์เจ็ดมาพ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวแคปหน้าจอ ของปู่ศูนย์เจ็ด ใส่ละของปู่ศูนย์เจ็ดเอาของปู่ไปไว้ใส่บาทนี่ มาแล้วค่ะมาแล้ว ของปู่ศูนย์เจ็ดต้องกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับปู่ศูนย์เจ็ดงวดที่ผ่านมาไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่ปู่ศูนย์เจ็ดให้มารูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ศูนย์กับหนึ่ง สองตัวเก้าหาง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า เบิ้ลก็เอาเบิ้ลพะนะ อุ้ยเนาะบ่ผิดเป็นไปบ่ได้เนาะเจ้ามาดามเอ้ย หกสาม หกสี่ หกเก้า สองตัวเน้นสามหาง รูดที่ศูนย์เน้นที่ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์เก้าเด้อค่ะ เอาปูคือบ่ให้มางวดว่าหั่น สิมาอีกบ่ปู โอ้ยคันมาอีกก็บ่ได้เท่าละเนาะของมาดามนี่ก็สิบ่ได้ไปขุดปูอีกซะบ่ คันศูนย์เก้ามาอีกแหมสิบ่หงายท้องอีกติปูเอ้ยเนาะ เอากราบขอบบุญขอบคุณปูหลายๆเด้อค่ะเด้อ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของบอพาโชคค่ะ ของบอพาโชค ของบอพาโชค ให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา ต้องกราบขอโทษขออภัยแทนบอพาโชคเนาะงวดที่ผ่านมาไม่ผ่านเนาะหลุดเนาะค่ะเนาะ แต่ของบอพาโชคเดือนดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อนั่นหกสามของเพิ่นงวดก่อนเนาะผู้ใดว่าสิมาอีกเนาะหกสามเนาะหกสามแล้วหกสามอีกบ่ฮึห้าสามบ่ฮึ เอาคือไปเขียนของเพิ่นว่าหกสามงวดใดนี่งวดวันที่สี่อีพ่ออีแม่ งวดวันที่สี่บ่แม่นงวดวังหันตัวนี้เอาคือไปเขียนจังซั่นมาดาม โอ้ก็เข้าหกสามนี่เด้เนาะแม่นละเนาะอืมโอ้ยเนาะมาดามก็ได้เนาะ งวดวันที่สี่เนาะงวดวันที่สี่ของเพิ่นเข้าเนาะค่ะเนาะ แต่งวดวันที่หกไม่ผ่านก็แม่นละเนาะโอ้ยมาดามลงหน้าลงหลังเจ้า อาบอพาโชคให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งหกกับศูนย์สองตัวเก้าหาง ก็จะมีหกศูนย์ หกเก้าหกเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าเก้าเจ็ด ศูนย์สามสามเก้าสามเจ็ดสามตัวสามหางศูนย์เก้าเจ็ด สามศูนย์เจ็ด เก้าสามเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะค่ะเนาะ สองตัวเน้นสี่หาง หกศูนย์หกเจ็ด เก้าเจ็ดสามเก้าสามตัวเน้นสองหางศูนย์เก้าเจ็ด สาม เก้าสามเก้าเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของบอพาโชคเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณบอพาโชคเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเจ๊ตาพารวย ของเจ๊ตาพารวยต้องกราบขอโทษค่ะขออภัยหลุดเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเลขออก ตัวเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ งวดก่อนก็สามหกของเขาเข้าไปตรง เข้าไปตรงๆนะคะ ของเจ๊ตาพารวย งวดที่ผ่านมาหลุดค่ะ ออกแล้วออกอีกเนาะสามหกหกสามเนาะมาดามจนงงพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเนาะ อ่ะถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวยวันนี้ เจ๊ตาพารวยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ แปดกับสอง สองตัวหกหางแปดสี่แปดสามแปดสอง สองสี่สองหนึ่งสองศูนย์เบิ้ลก็จะเป็นแปดแปดสองสองสามตัวสี่หางก็จะมีแปด สี่สองแปดสองหนึ่ง แปดสองศูนย์ แปดแปดสามนะคะอ้าวตัวเน้นตัวจอสองตัวเน้นสามหาง แปดสอง สองสี่ สองศูนย์สามตัวเน้นสองหางแปดสองสี่ แปดสองศูนย์เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเจ๊ตาพารวยยังไงก็ กราบขอบบุญขอบคุณเจ๊ตาพารวยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องกราบขอบพระคุณหลายๆเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของน้องสำลีของน้องสำลีต้องกราบขอโทษขออภัยไม่ผ่านเนาะ ของน้องสำลีไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ น้องสำลีให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้ สองกับสี่เลขวิ่นเลขติดก็จะมีสองมีสี่มีห้ามีหกมีเจ็ดมีเก้านะคะ สองตัวเก้าหาง แปดสี่เจ็ดสี่หกสอง ห้าสองเก้าสองสี่สองเจ็ดสองสี่หก สี่เก้าเด้อค่ะ สามตัวสามหาง สองแปด สี่สองเจ็ดสี่ สองหกสองนะคะสองตัวเน้นห้าหางแปดสี่เจ็ดสี่ หกสอง ห้าสองเก้าสองเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของน้องสำลีนะคะ แล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณน้องสำลีเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ อ่ะเป็นของอสุพันธ์ อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะเนาะของอสุพันธ์เพิ่นให้มางบหน่อยว่าซั่นสำหรับคนงบน้อยสูตรงบน้อยแต่ว่าบ่เข้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่เข้าค่ะวันนี้วันใหม่ไปใหม่ อสุพรรณให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งหนึ่งเม็ดเดียว สามตัวหางเดียวหนึ่งแปดศูนย์สองตัวสองหางแปดศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะเอาเน้นทุกหางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอสุพรรณสูตรงบน้อยเนาะค่ะเนาะอ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอสุพรรณนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของอสมเกียรติของอสมเกียรติให้มาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขาดเลี่ยนไปนะคะ มันขาดเลี่ยนไปแต่วันนี้ให้มาแล้วเนาะ อ่ะถ้าไปเป็นแฟนคลับก็จับตามองอสมเกียรติให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาสองทุ่ม ครึ่งวันนี้ เก้ากับศูนย์สองตัว เก้าหางเก้าสองเก้าสามเก้าสี่ศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์แปด หนึ่งสี่สามแปด สองหนึ่ง สามตัวสามหางเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสามเจ็ด แปด ไอ้สามแปดเจ็ดนะคะ สองตัวเน้นสี่หาง เก้าสามเก้าสี่ศูนย์สาม สี่แปดสามตัวเน้นหางเดียวเจ็ดเก้าสามเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของอ กะชายดำเนาะค่ะเนาะเพิ่นพึ่งให้มาว่างทางช่องเป็นครั้งแรกเนาะค่ะเนาะอ่ะวันนี้เรามาติดตามชมบนคือบนล่างคือล่างนะคะว่าจะเข้าจะปังไหม ไม่มีตัวรูดนะคะสามตัวบน เจ็ดหนึ่งศูนย์ อันเพิ่นให้มาตัวเดียวเท่านี้ล่ะมาดามเลยมาสำแหละให้เด้อค่ะเด้อไปกลับด้วยนะคะ ไปกลับให้ด้วย เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์นะคะล่างเม็ดเดียวเก้าแปดอ้าว จัดไปพ่อแม่พี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณอกะชายดำเนาะค่ะเนาะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเป็นครั้งแรกขึ้นเวทีครั้งแรกว่าจะเข้าจะปังจะผ่านไหมเนาะค่ะเนาะ บัดนี้มาเบิ่งบาดนี้พ่อแม่พี่น้องมีมีการท้าทายเกิดขึ้นอีกแล้วเด้อจากเซียนขอนแก่นว่าซั่น เพิ่นให้มาหางเดียวพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตาม ของ เซียนขอนแก่นพ่อแม่พี่น้องเจ็ดเม็ดเดียว สองตัวเม็ดเดียวโอ้ยเจ้าก็บ่เสียดายกระดาษข่อยแน่เนาะให้มาหน่อยคักแน่เนาะกระดาษข่อยละว่างคัก <laughs> ยากคักเนาะเจ้ามาดามติคันให้น้อยก็ยากคันให้หลายเจ้าก็ยากติยากอยู่พ่อแม่พี่น้องคนเฮาเป็นจั่งซี้ละยากหมดซุแนว บ่มีหยังง่าย ยากหมด คันให้เงินน้อยก็ยากคันให้หลายก็ยากยากหยังติย้านใช้บ่หมด <laughs> <laughs> คันให้น้อยก็ย้านบ่พอ คันให้หลายก็ยากกะใจสิปันไผแน่น่ะนะ อ้าว แคปหน้าจอ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนเซียนนะคะ ที่ไว้วางใจให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องของมาดาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามเด้อค่ะ กราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีให้ได้ไปสปป.ลาวสู่ขู่สู่คนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ